สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ ผมมาอยู่กับผมในช่องบอยรถตู้นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับรถตู้1คันนะครับ เป็นตัว Commuter 3.0 ปี 2016 เป็นสีขาวนะครับ น่าจะมีคันเดียวในบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ จากจำนวนรถตู้นะครับประมาณ 50 คันนะครับ น่าจะมี สีขาวอยู่ประมาณคัน 2 คัน วันนี้จะพามาชมกันนะครับ เป็นตัว Commuter 3.0 ปี 2016 คันนี้เลขไมล์นะครับ170,000นะครับ ราคา 769,000 บาทนะครับ แต่ว่าเนื่องจากรถนะครับ จอดอยู่ภายในนะครับ ผมเพราะว่าตรงนี้จะมีรถกระบะที่จอดอยู่ด้านหน้านะครับ ของเรามีรถจอดเยอะมากมายนะครับ ผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะนะครับ ผมอาจจะแน่นไปนิดนึง แต่ว่าคันนี้อยากมาถ่ายให้ชมกันนะครับ เป็นตัว Commuter สีขาวนะครับ ที่มีอยู่คันหนึ่งหรือ2คันเนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอีกคันหนึ่งมีการโดนจองไปหรือยังนะครับ จะพามาชมคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้ยังไม่มีจองนะครับ ทะเบียนนะครับ ผม2970นะครับ เลขทะเบียน 2970 นะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในมุมกล้องนะครับ ที่อาจจะถ่ายเห็นไม่ชัดแล้วก็รายละเอียดอาจจะพลาดไปบ้างนะครับ ผม แต่ถ้าลูกค้าคนไหนนะครับ สนใจหรือว่าหา รถตู้ Commuter นะครับ ผมสีขาวอยู่นะครับ ผมสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ หรือว่าขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ 0831318826 ได้เลยนะครับ ผม add ไลน์ได้นะครับ เบอร์นี้ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวมาชมรายละเอียดตัวรถกันเลยแล้วกันนะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมาเช่นเดียวกันนะครับ ผมประวัติศูนย์สามารถตรวจสอบประวัติได้นะครับ ขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนนะครับ คันนี้นะครับ กระจกบานหน้ามามีการเปลี่ยนมานะครับ ผมเรียนให้ทราบตามตรงเลยนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ ผมบานหน้านะครับ อาจจะมีเปลี่ยนมานะครับ ผมแต่ว่านะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เพราะว่าบานหน้าอาจจะเปลี่ยนได้ เพราะว่าเนื่องจากนะครับรถวิ่งไปนะอาจจะมีพวกสะเก็ดหิน หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ กระเด็นใส่นะครับ ผมอันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนได้นะครับ ไม่น่าห่วงนะครับ แต่ว่า บานข้างๆนะครับ ต้องไม่มีเปลี่ยนมานะครับ เพราะว่ารถพวกนี้นะครับ ถ้า บานข้างๆครับเปลี่ยนมานี่ให้สังเกตได้อาจจะมีการ ชนหรือว่าพลิกคว่ำมานะครับ ผมเดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของผิวพรรณตัวรถด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวไฟหน้านะครับเป็นไฟ multi reflector นะครับ มีไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้านะครับโฉมนี้ สีบรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชมกันก่อนแล้วกันนะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยก่อนนะครับ สักครู่นะครับผม ตัวนี้ผมแง้มไปแล้วนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับผม มาชมรายละเอียดนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ผมเริ่มจากด้านข้างนะครับ ผมรอยซีลทางมะพร้าวนะครับ ของตัวรถก็ยังมีให้เห็นนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่เคยขยับนะครับ อาจจะมีคราบอยู่บ้างนะครับ ผมแต่ว่าไม่มี การขยับหรือว่าการเดินโดนถอดออกไปนะครับ สติกเกอร์ต่างๆมาครบนะครับ ผมฝากระโปรงฝาเดิมนะครับ สติกเกอร์มอกภายในอยู่ครบนะครับ รอยแต้มสีมาร์กสีต่างๆนะครับ จากทางโรงงานก็ยังอยู่นะครับ ผมเนี่ยครับ ผมให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ผมฝั่งนี้นะครับ ผมรอยซีลทางมะพร้าวนะครับ ผมก็ยังมีให้เห็นนะครับ รถโครงสร้างเดิมๆนะครับ ในส่วนของตาปั๊มตาโตโยต้าที่ฝากระโปรงยังอยู่นะครับ เป็นฝาเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนมาคันนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ ผมเดี๋ยวเช็คให้นะครับ นี่ไฟ แบรนด์ไทโคอิโตะนะครับ เป็น แบรนด์ dealer ของไฟของแบรนด์โตโยต้านะครับ ถ้า ไปเปลี่ยนที่ศูนย์ก็จะไม่ใช่แบรนด์นี้นะครับ อันนี้เป็น part เดิมจากทางโรงงานเขาเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เช็คให้เลยนะครับ มาชมนะครับ ผมภายในกันบ้างนะครับ คันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยนะครับ ผมกระจกบานข้างนะครับ เดิมแท้โรงงานนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนมานะครับ ภายในนะครับ ผม จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ผมคู่หน้านะครับ ผม นี่ครับผม เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างนะครับ ผมด้านแก้มข้างนะครับน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ผมหัวน็อตเดิมๆเกลี้ยงๆนะครับ พวกเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ก็ ยังเรียงตัวกันเป็นตับนะครับ อยู่ด้านบนนะครับนี่ครับ ให้ดูกันได้เลยนะครับ ผมโครงสร้างนะครับรับประกันโครงสร้างแน่นอนนะครับสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับรถต้องเดิมโครงสร้างต้องเดิมนะครับ ถึงจะนำมาขายนะครับ ภายในนะครับ ผมคันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังแถวใหญ่นะครับ เป็นเบาะหนังใหญ่นะครับ เป็น3แถว9ที่นั่งนะครับ เบาะสภาพสวยๆใหม่ๆนะครับ นี่ ดูได้เลยนะครับ ภายในคันนี้ก็มีการสปาการทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ผม รถคันนี้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ สามารถปล่อยสภาพนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มีการสปาทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนออกไปเดี๋ยวเราเช็คให้อีกทีนึง แล้วก็มีการถ่ายของเหลวต่างๆให้ใหม่นะครับ ผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มาดูโครงสร้างกันต่อนะครับ เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ผมยังอยู่ครบสติกเกอร์นะครับ มาครบนะครับ ผม ไล่ให้ดูเลยนะครับ ผม นะขายกันตรงๆนะครับ ผมนะ รถต้องสวยนะครับ ถึงจะนำมาจำหน่ายแน่นอนนะครับสำหรับที่เพชรยนต์นะครับ ผม การันตีได้เลยนะครับรถต้องสวยเท่านั้นนะครับ ถึงจะมาจำหน่ายนะครับ เนี่ยครับ ผมสีขาวนะครับ ใครหาสีนี้อยู่นะครับ ผมว่าคันนี้นะครับ สวยเลยนะครับ ผมอย่าพลาดนะครับ กระจกเดิมโรงงานนะครับ เดินเช็คให้ทุกบานเลยนะครับ ผมให้ดูทุกบานเลยนะครับ ยกเว้นบานหน้านะครับ ที่มีเปลี่ยนมาแต่ไม่น่ากังวลนะครับ เพราะว่าบานหน้านะครับ อาจจะโดนพวกสะเก็ดหินต่างๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเช็คกระจกด้านท้ายนะครับท้ายเดิมนะครับผม นะครับไฟเบรกต่างๆนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไฟเบรกไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมสภาพสวยเลยนะครับขออภัยด้วยนะครับผมตรงนี้ไม่สามารถเปิดตรง ฝาท้ายได้นะครับเนื่องจากติดต้นไม้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม พี่ๆคนไหนนะครับผมอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมพี่ add ไลน์มาหาผมได้เลยนะครับเบอร์ที่ขึ้นไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมส่งรูปนะครับรายละเอียดต่างๆหรือว่า ส่งวิดีโอไปให้ดูเพิ่มเติมได้นะครับผมเนี่ย มาดูกระจกกันนะครับเนี่ยไล่ให้ดูเลยกระจกเดิมนะครับ กระจกเดิมนะครับผม เดิมทุกบานนะครับผมไล่เช็คให้ดูเลยนะครับ เดิมนะครับก็จะเปลี่ยนมาเฉพาะบานหน้านะครับผม มาไล่ดูในส่วนของฝั่งนี้นะครับ พวกสติกเกอร์ต่างๆมาครบนะครับไม่มีการทำสีกัดสีหรือว่ากลับสีมาแน่นอนนะครับ ด้านแก้มข้างนะครับผมหัวน็อตเดิมๆนะครับเกลี้ยงๆนะครับไม่มีรอยขังรอยแกะรอยเก่านะครับ คันนี้ได้สีขาวสวยๆนะครับผม สีเดิมโรงงานนะครับสีนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ เนี่ยเคาะบางๆเบาๆนะครับผมเสียงต้องอย่างนี้เลยนะครับไม่ใช่เคาะแล้วแน่นๆนะครับ คันนี้นะครับผม ใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับตัว Toyota Commuter นะครับผมปี 2016 เกียร์แมนนวลนะครับผมราคา 769,000 บาทนะครับ ยังไงก็ฝากรถคันนี้ไปด้วยนะครับทาง บริษัทเพชรยนต์นะครับของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับผมนอกสถานที่จัดให้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีบริการจัดส่งรถสไลด์ทั่วไทยด้วยนะครับตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะครับผม4 ปีนะครับผมหมดเขตสิ้นเดือนนี้นะครับใครสนใจนะครับรีบจัดเลยนะครับผมแล้วก็ผ่อนได้สูงสุดนะครับผม7 ปีที่ดอกเบี้ย 2.99 นะครับถือว่า ถูกมากๆเลยนะครับได้ดอกเบี้ยนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าที่ประวัติดีนะครับผมจะใช้ดอกเบี้ยนี้ได้เลยนะครับผม ขออนุญาตฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมใครชื่นชอบนะครับ รถตู้นะครับหรือว่าชื่นชอบการรีวิวรถมือ2คุณภาพเกรด A นะครับ สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งสั่นเตือนนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับแต่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับกับตัว Commuter ปี 16 นะครับสีขาวคันนี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ